เปิดร้านเช้านี้ค่ะ วันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นยางใหม่ XCD นะคะ 2257514 นะคะ ยางใหม่สายบรรทุกนะคะ XCD Michelin 2257514 นะคะ เป็นยางใหม่ค้างปีปลายปี 21 นะคะ ลดราคานะคะ เส้นละ 3,500 บาทนะคะสำหรับ XCD Michelin 2257514 นะคะ เป็นยางค้างปีนะคะ ปลายปี 21 นะคะ จากปกติราคาเส้นละ 4,500 นะคะ ปี 24 นะคะ ลดราคาเหลือเส้นละ 3,500 บาทนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สามารถแอดไลน์ ID 0993544468 นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัย เฮงๆ รวยๆ จ้า